สวัสดีครับ พอดีวันนี้มีโจทย์เข้ามานะครับ คือจะมีลูกค้านะครับ ก็อยากจะลดหย่อนภาษีนะ โดยที่อยากจะลดหย่อนภาษีไปจนเกษียณเลยนะครับ แต่ระหว่างทางนะครับ ก็ยังอยากจะได้รับเงินปันผลด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ ใช้วิธีการลดหย่อนภาษีและรับเงินปันผล โดยเราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองนะ ซึ่งแบบประกันที่ใช้นะในวันนี้นะครับ จะใช้ Universal Universal Life นะครับ หรือหลายๆคนจะเรียกว่า UL นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผม Kittikun Wichairat นะครับ ก็เป็นผู้บริหารศูนย์ฝ่ายสองนะครับ ประสบการณ์การลงทุนของผม สิบ ปีนะครับ แล้วก็อาชีพหลักก็จะเป็นนักลงทุนอิสระ และเป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต่อจากสไลด์ไอ้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมจะไปรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ โดยผลตอบแทนของแบบประกัน Universal Life เนี่ยครับ ซึ่งโดย ปัจจุบันนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย ก็คือ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณสามกว่าๆนะครับสามกว่าๆนะครับ และแนวโน้มนะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ย ถือว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำมากเลยนะครับ ก็คือดอกเบี้ยของแบงก์นี่ก็คือประมาณ ห้าสิบ ตังค์ใช่ไหมครับ ก็คือ ผมมองว่าอนาคตอ่ะมันจะต่ำกว่านี้เป็นไปได้ยากละนะครับ ดังนั้นผมจึงจะคาดหวังผลตอบแทนของแบบประกัน Universal Life นี้ไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเลยนะครับว่าเราจะวางแผนกันยังไงเนาะ ก็โดยลูกค้านะครับที่อยากจะลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับ ก็อายุอยู่ที่ สามสิบสาม ปีนะครับ อยากจะลดหย่อนภาษีให้ได้จนถึงอายุ หกสิบ จนจนเกษียณเลยนะครับ ผมก็จะมาลองใช้ตัว Universal Universal Life เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องส่งไปจนถึง เก้าสิบ ปีนะ แบบประกันตัวนี้นะครับ เมื่อเราลงทุนไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เราสามารถนำผลตอบแทนที่เขาทำได้เนี่ย เอากลับมาจ่ายตัวมันเองนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราได้ใช้ลดหย่อนภาษีเนาะ โดย การวางแผนนี้นะครับ ก็ จะเป็นอ่าเบี้ยประกันรวมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นการลดหย่อนภาษี หนึ่งแสน แรกนะครับ โดยลูกค้านะครับ มีฐานภาษีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับ ในทุกๆปีนะครับ ลูกค้าจะได้คืนภาษีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเนาะนะครับ โดยชำระเบี้ย ชำระเบี้ยอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่ง การชำระเบี้ยนะครับ จริงๆแล้ว การจะลดหย่อนภาษีได้เนี่ย เราจะต้องลดเอ่อเราจะต้องชำระเบี้ยทุกๆปีนะ เราถึงจะเอาเอาเงินเออเอาใบเสร็จตรงเนี้ยมาลดหย่อนภาษีได้นะครับ โดยระยะเวลาในการชำระเบี้ยนี่คือ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดลองครับ โดยเราจะให้ อ่าอันนี้เป็นทุนนะ ทุนผมตั้งไว้ขั้นต่ำคือ สี่แสน นะครับ ผลตอบแทนที่คาดหวังไว้ สาม ปีนะครับ ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ สาม ปี ผลตอบแทนนะครับ ก็คือ อยู่ที่เฉลี่ยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ ค่อนข้างค่อนข้างเหมาะสมนะครับไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับและการถอนนะครับเห็นไหมครับก็คือ นะครับในช่วงสิบปีแรกนะครับในช่วงอายุอ่าในช่วงสิบปีแรกเนี่ยเราจะให้รับปันผลนะครับปันผลปีละ สองหมื่น นะครับฝาก หนึ่งแสน นะรับปันผลปีละ สองหมื่น นะครับโดยที่ข้อกำหนดนะครับก็คือสองปีแรกเราจะยังไม่รับปันผลนะเราจะเริ่มไปรับปันผลนะครับในปีที่อายุสามสิบห้าเนาะเริ่มทำสามสิบสามนะครับไปรับปันผล ตั้งแต่สามสิบห้าไปนะครับสามสิบห้าไปนะครับและในปีเราจะฝากแค่สิบปีพอนะครับเราจะใช้เงินตัวเองฝากแค่สิบปีพอนะสิบปีพอเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับในปีที่สิบเอ็ดนะครับเห็นไหมครับเราจะถอนเงินนะครับครั้งละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับโดยเอา หนึ่งแสน ที่ถอนมาเนี่ย เอากลับไปจ่ายเบี้ยตัวมันเองนะครับส่วนอีก สองหมื่น บาทก็คือเป็นเงินปันผลเราก็เอาออกมาใช้นะครับดังนั้นนะครับหมายความว่านะครับเราจะใช้เงินตัวเองฝากปีละแสนเนี่ยแค่สิบปีนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้มูลค่า ผลการลงทุนเนี่ยเอาไปจ่ายตัวมันเองนะปีละแสนนะครับและส่วนต่าง สองหมื่น เนี่ยก็คือเงินปันผลที่เราดึงออกมาใช้ทุกปีนะครับปีละ สองหมื่น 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 นะครับเราลองมาดูนะครับว่ามูลค่านะครับมูลค่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้สัญญาเพิ่มเติมเราไม่ซื้อนะครับสุดท้ายไปดูตัวอย่างผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์นะครับก็คือเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ตารางนี้จะดูยากหน่อยนะดูคร่าวๆพอนะครับพอดีผมทำตาราง Excel ไว้ให้แล้วนะเนี่ยตอนอายุสามสิบสามปีนะครับเห็นไหมสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับเราจะยังไม่รับนะครับยังไม่รับปันผลนะยังไม่รับปันผลนะครับเนี่ยเห็นไหมสองปีแรกจะยังไม่รับปันผลนะครับและปีที่สามเราจะรับปันผลแล้วครับปีละ สองหมื่น เห็นไหม สองหมื่น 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 รับจนถึงปีที่สิบครับ ปีที่สิบเราจะหยุดส่งเบี้ยแล้วนะหยุดส่งเบี้ยนะครับแต่เราจะถอนผลการลงทุนออกมาปีละแสนสองแทนเห็นไหมครับปีละแสนสองแทนนะครับและเอา หนึ่งแสนเนี่ยกลับไปจ่ายเพื่อลดหย่อนภาษีไงนะครับลดหย่อนภาษีไปจนเกษียณเลยนะครับและส่วนต่าง สองหมื่น เราก็เอาออกมาใช้แค่นั้นเองนะครับโดยสุดท้ายนะครับเราจะเห็นเลยว่า ช่องนี้นะครับช่องช่องนี้จะเป็นมูลค่ากรมธรรม์นะครับส่วนช่องขวาสุดจะเป็นความคุ้มครองเนาะ จะเห็นไหมครับพอเราฝากไปเรื่อยๆนะครับความคุ้มครองเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับดังนั้นถ้าลูกค้าเกิดเป็นอะไรไปนะครับหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับก็ ครอบครัวนะครับก็จะได้รับเงินก้อนนะครับโดยเฉลี่ยที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับและสุดท้ายนะครับหากเกษียณนะครับหากเกษียณลูกค้าก็จะมูลค่าเล่มมูลค่าเล่มของเล่มนี้นะครับก็ยังคงเหลืออยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น แปดพัน บาทเห็นไหมครับก็ค่อนข้างสูงเนาะโดยระหว่างทางนี้เราก็รับปันผลปีละ สองหมื่น แถมยังเอาตัวมันเราเรายังเอาเบี้ยกลับมาจ่ายตัวมันเองไปได้อีกเนาะนะครับดังนั้นผมทำสรุปมาให้นะครับสรุปจะเป็นตารางนี้นะครับน่าจะดูง่ายกว่าเนาะนะครับ สรุปนะครับก็ ลูกค้านะครับอายุสามสิบสามเนาะวางแผนนะครับจนถึงอายุหกสิบปีนะครับก็คือวางแผนเพื่ออะไรเพื่อเอาเล่มนี้เอาไว้ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีนั่นเองนะครับลดหย่อนภาษีนะครับลดหย่อนภาษีทั้งหมดสามสิบเจ็ดปีนะครับเอ้ยยี่สิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดปีเนาะและนะครับและ ฐานภาษีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดังนั้นเราจะลดหย่อนภาษีนะครับถ้าเราออมมา หนึ่งแสน บาทเราก็ลดหย่อนได้ปีละ สองหมื่นห้าพัน นะครับปีละ สองหมื่นห้าพัน เห็นไหม นะครับ นะครับดังนั้นนะครับเราจะจ่ายเบี้ยแค่สิบปีแรกพอนะครับสิบปีแรกพอนะครับเห็นไหมสิบปีแรกพอนะครับสิบปีละจบเลยนะครับ โดยระหว่างทางนะครับก็เราจะรับปันผลปีละ สองหมื่น บาทนะครับเริ่มตอนปีที่สามเนาะไปจนถึงเกษียณเลยนะครับไปจนถึงเกษียณเลยนะครับ และเห็นไหมครับใน ในปีที่สิบเอ็ดนี้นะครับเราก็นำผลตอบแทนนะครับกลับมาจ่ายตัวมันเองเห็นไหมเราก็เอากลับมาจ่ายก็คือเอากลับมาหมุนจ่ายในเล่มนะครับ ก็ปีละแสนเห็นไหมสุดท้ายเราก็ยังลดหย่อนภาษีได้อยู่นะครับโดยเราทำการชำระเบี้ยแค่สิบปีเองแต่เราสามารถใช้เล่มนี้ลดหย่อนภาษีได้จนเราเกษียณเลยเห็นไหมนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับมูลค่าเล่มจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ บาทเห็นไหมครับดังนั้นผมสรุปนะครับเบี้ยที่เราใช้ใช้ควักควักออกไปจ่ายจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านบาทเนาะสิบปีแรกนะครับแต่ปันผลที่เราได้รับนะครับตลอดสัญญานะครับเราได้รับปันผลรวมทั้งสิ้นนะครับ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาทนะครับ และเราสามารถใช้เล่มนี้ลดขอคืนภาษีนะครับได้ทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเห็นไหม และเมื่อเราเกษียณแล้วเราปิดเล่มเอาเงินออกมาใช้เล่มเรายังมีมูลค่าเหลือถึง แปดแสน นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้นะครับรวมผลประโยชน์ทั้งสิ้นที่ลูกค้าจะได้รับนะครับลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นถึง หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับดังนั้นนะครับก็เท่ากับว่าเราลงทุนไปแค่หนึ่งล้านเนาะแต่สุดท้ายนะครับเล่มนี้สามารถทำกำไรนะครับให้เราได้ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแบบประกันตัวนี้นะครับค่อนข้างคุ้มแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับในระหว่างทางกรณีถ้าเราสมมตินะครับตอนอายุห้าสิบสมมตินะครับเราเกิด ตกงานนะครับหรือว่าเราออกจากงานเพื่อ เกษียณเร็วขึ้นนะครับหรือออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเราก็ยังสามารถปิดเล่มก่อนได้เห็นไหมครับมูลค่ามันก็ยังอยู่ถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมเราก็ยังเนี่ยระหว่างทางเราใช้ลดหย่อนภาษีได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมครับปันผลเราก็ยังได้รับอยู่ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็จะแจ้งให้ว่ามันมีแต่กำไรและกำไรนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่า ตัว Universal Life เนี่ยเราฝากไปแล้วเราเราอยากได้ปันผลเราทำได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมพิสูจน์ให้แล้วนะครับว่าเราสามารถกำหนดเงินปันผลให้ตัวเองได้นะ จริงๆแล้วเงินปันผลเนี่ย สองหมื่น บาทถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ลดได้นะถ้าเงินตรงนี้เราลดลงนะครับมันก็จะมางอกในมูลค่ากรมธรรม์ไงเพราะมันเอาไปลงทุนต่อเนาะเอาไปลงทุนต่อมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหรือเราอาจจะปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยก็ได้นะครับอันนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับแบบการตัวนี้เป็นแบบที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะค่อนข้างยืดหยุ่นและดีนะครับคือ เราไม่จำเป็นต้องควักตังจ่าย ทุกปีนะครับเพื่อจะลดหย่อนภาษีจนถึงเกษียณเนี่ยเราจ่ายแค่ช่วงประมาณ แปดถึงสิบ ปีแรกนะครับและเรา เราใช้พอร์ตพอร์ตเนี้ยนะครับ เอามา กลับคืนมาจ่ายตัวมันเองได้จนถึงเราเกษียณเลยนะครับโอเคนะครับก็ขอฝากไว้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้เสริมจากคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังงงเรื่องแบบประกันตัวนี้นะครับก็ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ